พระไทยก็เลยปั่นให้ หลวงปู่ซ่าก็หักป่าเป็นแปดตอน แล้วก็ให้พระพัทุเทศแจกได้กลางก็เอาได้หัวได้หางก็สร้างไอ้เล่าเฮาเนาะไทยเฮาป่าเข้มๆแม่นบอกเขาก็ล่องลงเพิ่นเรากินบ่เป็นที่เราฝรั่ง เหลียวเบิงที่ละบาดเพิ่นก็ย่องป่าลงอยู่เฮ็ดจังได๋เนาะบาดนี้ผักเมกผักแวนผักติ๋วก็หุบถิ่มลงหั่นพระไทยก็คอยพันกินเพิ่นพันบ่เป็นเพิ่นเหลียวเบิงเพิ่นก็ซ้อยลง กล้วยก็ซ้อยลงบาด ปลาแห้งก็ย่องลง น้ำอยู่กาเทลงเคิงบาดบาดนี้คน เพิ่นสดก็ไปถือบักพริกสัก <laughs> เพิ่นเป่าพระเจ้า เพิ่นถูกเพิ่น แม่ออกเหลียวเบิงบัดลิโตนซาดบาดนี้อาจารย์ซาเพิ่นเป็นพระฝรั่งลิโตนเพิ่นเฮ็ดอาหารฝรั่งให้เพิ่นนอกขน้อย หลวงปู่ซ่าว่าจะได้บ่ต้อง เคยกินสบายมาแล้ว มาบวชอย่างนี้ปลดทุกข์เป็นไหมมันไม่พอใจ เขาก็ว่าภาษาฝรั่งให้เพิ่นฟัง no เพิ่นว่าบ่เป็น ปลดบ่เป็นปลดดูสิ เจออาหารอีสานเจอลาบเจอปลาแดกเจอป่น เจอแจ่วอย่างนี้มันอดเอา ฝึกให้มันได้หลวงปู่ซ่าว่าโอเคเพิ่นก็โอเคเพิ่นก็ยอม เออบ่เฮ็ดอาหารฝรั่งให้เลย เพิ่นเผ็ดเพิ่นติระบาด เมื่อใดเมื่อใดกันมีแต่แจ่วมีแต่ป่นสเต็กก็บ่มีติล่ะ แซนด์วิชก็บ่มีหยังก็บ่มีติล่ะใหญ่ทุกฝรั่งทุกบาท เอ้ยทุกอีหลีแนวบาท เอาไปเอามาบาทได้สามพรรษา เราไม่น่าบวชเลยทุกชิบหายเลยเพราะว่า ตักน้ำก็สร้างก็เลิกตั้งสิบสี่เมตรพุทธ หามไปใส่ห้องน้ำญาติโยม เราไม่เคยหามน้ำอย่างนี้เลยหนักจริงๆเพราะว่า พระไทยก็ล่างสวมพรมไว้ล่างเพราะว่า เอาไปเอามาทุกไม่ไง กวดเดินวัดบาทนี่เราไม่น่าบวชเลยเพราะว่า ทุกชิบหายเลยเพราะว่า วันไหนก็เจ้าเพราะว่า สเต็กเนื้อสันไม่มีเลย เราสึกดีไหมเพราะว่า อยากสึกบาท คิดถึง mother เหลือเกินคิดถึง father เหลือเกินคิดฮอดพ่อฮอดแม่เราสึกดีไหม กวดไปน้ำจะหายไปน้ำกวดเดินทั้งสี่น้อแห่งๆ